อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม อ่าผมก็ไปเจอเว็บขุดมาอีกแล้วนะครับผม อ่าเว็บนี้เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ อ่าเพิ่งเปิดได้แค่สองวันนะครับผม อ่า เว็บนี้เลือกขุดได้สามหัวเลยนะครับ อ่า ฟรีสามหัวขุดเลยนะครับผม อ่า ก่อนอื่นเลยผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมอ่าที่ยังติดตามผมมานะครับ อ่าใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ อ่าผมก็จะหาคลิปใหม่ๆอ่า หาเว็บใหม่ๆมาให้เพื่อนๆนะครับ อ่า เว็บขุดก็ไม่มั่นใจนะครับ อ่าแต่ บางเว็บก็ถอนได้บางเว็บก็ถอนไม่ได้นะครับผมสำหรับสายฟรี ก่อนจะไป ดูวิธีการสมัคร วิธีการทำงานผมก็ขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครวิธีการใช้งานกันครับผม อพอเพื่อนๆคลิกลิงก์เข้ามาแล้วเพื่อนๆเจอหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆ คลิกที่ขีดสามขีดนี้นะครับผม กดลงชื่อเลยนะครับ กดลงชื่อตรงนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆใส่ username ของเพื่อนๆนะครับแล้วก็ใส่อีเมลนะครับผม แล้วก็รหัสผ่านของเพื่อนๆนะครับ เหมือนกันนะครับผมสองช่องนี้นะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กถูกตรงนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆกดสร้างบัญชีเลยนะครับ วิธีการสมัครก็ประมาณนี้นะครับผม เราเข้าไปดูวิธีการทำงานกันนะ กดผิดนะครับผม นี่นะครับผม สามหัวขุดเลยนะครับ เรามาดูอันแรกก่อนนะครับผม จะเป็น อี ที เอช กับ อี ที เอช Classic นะครับผม นี่นะครับ ผมก็ขุด อี ที เอช Classic ไปนะครับผม ผมคิดว่ามันจะได้ถอนไวฟ้านะครับ นี่นะครับผม แฮชที่เราได้นะ เดี๋ยวเราไปดูหัวที่สองนะครับผม สคริปต์นะครับ แฮชที่เราได้ก็อยู่ที่ยี่สิบแฮชนะครับ อ่ามันก็จะมี Dogecoin กับอ่า Litecoin นะครับผม อ่าผมก็ อ่าปล่อยให้ขุด Litecoin ไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี่นะครับผมนี่วันทำงานของเขานะครับสองวันนะครับผม จำนวนการถอนยังไม่มีนะครับ แต่การลงทุน ไปเยอะแล้วนะครับผม ผมพูดผิดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับผมก็เพิ่งเจอมานะครับผมสำหรับเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวที่สามกันนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็น Bitcoin กับ Bitcoin Cash นะครับ ผมก็ปล่อยขุด Bitcoin Cash ไว้นะครับผม การขุดให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นเลื่อนไม้สุดเลยนะครับ เลื่อนไม้สุดตรงนี้นะครับผม สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ค่อยรู้นะครับ ขุดได้พร้อมกันสามหัวเลยนะครับนี่นะครับผม อันนี้เราก็ อาจจะได้อยู่หนึ่งร้อยแฮชนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู อันนี้การลงทุนนะครับผม ผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ มันมีความเสี่ยงนะครับผมสำหรับเว็บพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ลิงก์แนะนำนะครับผม เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีสามระดับนะครับผม นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไป ดูวิธีการถอนกันนะครับผม อ่านี่นะครับให้เพื่อนๆกดที่ Binance ตรงนี้นะครับ <coughs> อ่านี่นะครับผม อ่าถ้าเพื่อนๆจะถอนให้เพื่อนๆกดถอนตรงนี้นะครับ กดคำว่าถอนนะครับผม บิตคอยจะ ถอนอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งแสนซาโตชินะครับผม ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่นี่นะครับ สี่หมื่นซาโตชินะครับผม ยกตัวอย่างเป็น Litecoin นะครับ Litecoin จะถอนอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม ค่าธรรมเนียมก็ หกแสนซาโตชินะครับ สำหรับ Dogecoin ก็สิบ Doge นะครับผม ค่าธรรมเนียมที่หก Doge นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆกรอกจำนวนเหรียญตรงนี้นะครับ ใส่ที่อยู่กระเป๋าตรงนี้ได้เลยนะครับผม แลกเปลี่ยนนี่การแลกเปลี่ยนเป็น เป็นดอลลาร์นะครับหรือ ยู เอส ดี นะครับผม ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผม เว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้เพื่อนๆมาขุดทิ้งกันไว้นะครับผม ขุดทิ้งกันไว้มันไม่เสียหายอะไรนะครับ ถอนได้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้ดูอีกทีนะครับเมื่อถึงยอดถอนนะครับผม ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสามหัวนี้ ตัวไหนจะถอนได้ก่อนนะครับ แต่มันอาจจะนานหน่อยนะครับผม เพราะ เขาให้แรงขุดมาน้อยนะครับ สำหรับผมก็จะไม่ลงทุนนะครับ เพื่อจะ เพื่อจะ ให้มันถอนฟรีนะครับ Litecoin นี่นะครับผม สองร้อยสี่สิบสามซาโตชิต่อชั่วโมง ต่อวันก็ ห้าพันแปดร้อยสามสิบแปด นะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆมาขุดทิ้งกันไว้ครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ก็สวัสดีครับ